ก็ดีแล้วเนาะทุกคนถ้าเกิดใครอยากได้เลขดีๆนะคะ สามารถลองเดินไปที่บูธนู้นได้นะคะ อาจจะมีเลขดีๆให้กับทุกคนได้รับกลับไปนะคะ ทุกคนก็สามารถไปลองดูเลขได้ และเราก็มีทางนั้นเป็น standee ของน้องฮูพนะคะ สามารถไปถ่ายรูปกับน้องฮูพได้นะคะ ทุกคนเหนื่อยไหมอ่ะ เพราะอะไร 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 ทำไมทุกคนดูแบบว่าตั้งตาดูมากเลยอ่ะ ทุกคนคุยกับหนูด้วยนี่ หนูเครียดนะ อะไรนะคะ เอาอีกเหรอคะ อะไรนะ อ๋อ ยังไม่เห็นเหรอคะ ได้ เราใส่แว่นนี้ด้วย นะคะ น้องโมนี่ งานนี้สงสัยต้องพาน้องโมนี่ไปเลี้ยงข้าวแล้วนะ
มีโชว์อะไรอ่ะ มีโชว์อะไรพิเศษ จริงเหรอ เวียนหัวพอดี
จริงๆอันเนี้ยเหมือนโชว์ลิงป่ะคะ เมื่อกี้ตีลังกาอยู่แล้วหนูก็ในใจก็คิดว่า เหมือนโชว์ลิงเลยอันนี้ เฮ้ งานนี้นี่มีเกมอะไรน่าเล่นไหมคะทุกคน โยนห่วงเหรอ เฮ้ย มีใครอยากเล่นโยนห่วงไหมคะ ไม่ เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอ เล่นได้นะคะโยนห่วง มีใครเพิ่งเคยเจอหนูครั้งแรกไหมคะ เทียบเลย ทำไมเราไม่เคยเจอกันนะ สามารถมาจับมือน้องฮูมได้นะคะ หรือว่ามีใครอยากพาน้องฮูมไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย นี่นะคะ ถ้าหนูได้ไปญี่ปุ่นนะคะทุกคน หนูจะไป ตีลังกาหน้า theater AKB ค่ะ ประกาศสำคัญจากน้องฮูปปาตลีประสิทธิชัยนะคะ ฮูปในฐานะ BNK48 รุ่นที่ 3 นะคะ ถ้าฮูปได้ไปประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ น้องฮูปจะไป ตีลังกาหน้า theater AKB ค่ะ เย้ ฝากน้องฮูพด้วยนะคะ ใครรักน้องฮูพก็ฝากพาน้องฮูพไปตีลังกาที่ญี่ปุ่นทีนะคะ เย้เย้ เย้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 มีอะไรให้ขายไหมนะ เฮ้ย เรามาเต้นไซโยนาระครอกันเถอะค่ะ เป็นโชว์พิเศษ ทุกคนมาร้องด้วยกันไหมคะ ได้ไหม โอเค อะอะไรนะคะ เอ้ยไม่เป็นไร เราถูกเราก็มั่วเหมือนกัน
ไม่ได้นะ
5 6 7 8ไซโยนาราคุโรโอรูท้องทะเลสีครามวิทยาศาสตร์หน้าเท้าบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมาโอ้ ก็เรื่องร้ายที่พบ ความเจ็บปวดเสียใจ ใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไป ตามความฝันฝาก The Rabbit ของช่อง 3ด้วยนะคะ หนังสั้นดีมากจริงๆ ถ้าเกิดแบบคนดูเยอะสักแบบ100 ล้านวิวอาจจะ มีภาคต่อ แต่ถ้าเกิดถึง 1,000 ล้านวิวเนี่ย หนูว่า อาจจะพารุ่นพี่นะคะ มาแต่งตัวเป็นซอมบี้ เฮ้ย น่าสนใจไหม ไม่หรอ ทำไมอ่ะ อยากอะไรนะคะ ถ้าอยากเห็นฮูเป็นซอมบี้นะคะ ทุกคนก็สามารถมางานจับมือของ Q11 ได้นะคะ ฮูจะกลายเป็นซอมบี้นะคะ
ตบมือแล้วเต้นด้วยดิ
ทุกคนช่วยตั้งชื่อตัวนี้ให้หนูได้ไหมอ่ะ หมดเวลาแล้วเหรอคะ เหรอคะ พี่เนยอยากพูดแล้ว พี่เนยมารอแล้ว
เอามาพูดด้วยกันเลย
สวัสดีนะฮูขอ เปิดอะไรนะคะ
พี่เนยรอไปก่อน
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ฮูขอตัวลาตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากบ้านน้องฮูด้วยนะคะ ตรงนู้นสามารถไปเล่นเกมได้นะคะ บ๊ายบาย
ตีลังกาอีกรอบเลย
พักเข่าก่อน
กินไป3 นาที
ตีลังกาลิง